นกเป็นสัตว์ที่ไม่มีฟันนะครับผมนกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่ไม่มีฟันในการทำอาหารให้นกกระจอกเทศหนึ่งก็ควรให้ละเอียดให้บดให้ได้มากที่สุดนะครับผมจำพวก ผักบุ้งหรือว่าหญ้าเนปงเนเปียหรือว่าหญ้าที่วัวกินนะครับผมลักษณะนี้คือควรมีเครื่องบดหรือไม่ก็ต้องอาใช้มีดซอยมือเพื่อที่จะให้มันละเอียดมากที่สุดนะครับผมส่วนประกอบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวอาหารแล้วก็รำข้าวครับผมก็ทุกวันนี้ของเราก็จะเป็นใช้รำจากโรงสีข้าวของเราเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นจำพวกข้าวเม็ดลีบแล้วก็ปลายข้าวที่เหลือจากโรงสีนะครับผมแล้วก็หัวอาหารไก่เล็กไก่ใหญ่ครับผมเราก็ผสมลงไปแล้วก็จะเป็นโปรตีนหรือไม่ก็จะเป็นวิตามินอย่างนี้นะครับผมผสมลงไปได้ครับผมแล้วก็ปลาป่นอย่างนี้นะครับผมเป็นหลักนะครับ ก็ผสมให้ตลอดอาจจะมีเปลือกหอยผสมในบางครั้งบางคราด้วยนะครับ